นี่ครับผมศิวกรนะครับอ่ะเห็นหน้าหน่อย เห็นหน้าสักหน่อยหน่อยแวบสีดายังครับ ลูก
ฉีดแล้วครับฉีดแล้วครับ
บ้านช่องไม่อยากกลับนะครับเอาทำไมไม่กลับบ้านหาเมียกูถามหน่อย
ไม่นี่พี่ช่วงนี้มันโควิดด้วยไปกลับไม่ได้ครับ
อ่ะ
มันกลับไม่ได้โควิดด้วย
มันกลับมันกลับได้ไปกักตัว มึงไม่อยากไปหาเมียพูดง่ายๆ
พี่ให้เราต่อยเป็ดให้มีตังค์ก่อนนะพี่ ไม่ต่อยเสร็จมีตังค์ก่อน
นี่ก็ ชุดพรางตัวนะครับ มองก็ไม่ค่อยเห็นซีซูมานี่ก็โชคดีเศร้าๆขายเขายังมือแรงยังมือแรงไปใส่ก่อนยังมือแรง
ครับ สอบมวยดูพี่
ตอนเย็นก็ทำร่างกายแต่กูยังไม่เห็นใครเข้าไปค่ายสักคนเลยนะ
ครับผม ฝนมันตกพี่
นี่ก็ไอ้บอยเบียร์นะครับนี่ข้าวกล่องนะครับกล่องละกล่องกล่องละอะไรกล่องละหกสิบบาท
สามสิบบาทสามสิบบาท
สามสิบบาทแล้ว
สามสิบบาท
สามสิบบาทกินวันนั้นท้องเสียเลยว่ะมีแต่คนบอกอร่อย
ไม่มี
มีแต่คนบอกอร่อยอร่อยอร่อยแซ่บแซ่บ
อร่อยอร่อยอร่อยมากครับ
พี่จะดูเมนูว่ามีอะไรบ้าง
เมนูก็มีหลายอย่าง
โชคดีกินวันละสามครับ
โชคดีกินไปแล้วกี่กล่องนะ
สาม
โอ้โห นี่ใครมาแต่วัดอะไรนะวัดอะไรนะ
วัดไผ่วัดไผ่พี่
วัดไผ่โรงเรียนอะไรนะหน้าเซเว่นนะครับ
น้ำไผ่
เรียนโรงเรียนเปรม
เราซื้อโรงเรียนเต็ม
โรงเรียนเปรมนะครับ ผมก็จะมีข้าวกล่อง โอ้เชฟมีไข่ดาวความเนาะ
อันนี้คือ อันนี้ผมเดี๋ยวผมจะแนะนำดีกว่าใช่พี่
สามสิบบาทเล่นมาเนี่ย
สามสิบบาททุกอย่างครับ
เอ้าทำไมมีได้ไข่ดาวด้วยอีก
ไปดาวเพิ่มสิบบาท
กระดาวสิบบาท
อื มเอาแล้วปลาร้าวันฉลองไปไหน
หมดเลยพี่
ไม่เขาไม่ซื้อ
หมดแล้ว
เขาไม่ซื้อ โอ้โห เออน่ะลูกเมียไม่อยากกลับนะมึงนะไอ้สีวกรนะลูกเมียไม่อยากกลับนะครับนะ
หยอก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 ขายดีขายดีหมดแล้วขายดีหมดแล้ว
ลูกเมียไม่อยากกลับทำไมไม่อยากกลับไปหาเมียหาอะไรวะบางคนก็ยังกลับไปหาเมีย
พี่ผมขึ้นมามาซ้อมมวย
ขึ้นมาคุยแล้วกูยังไม่เห็นใครอยู่ค่ายสักคนเลย
ไม่ไม่พี่ผมผมผมเราไปซ้อมมวยครับ
ตาหวานตาหวานเลย ตาหวานเลย
ส่วนนี้ครับก็จะมีอีกร้านหนึ่งนะครับนะ
ขายมันไปกระท่อมเลยล่ะนั่น
มีวัดใบกระท่อมมา โอ้ยปัญหามาขายดอกพูดถึงกระไดเป็นสิถูกกฎหมายกับปัญหามาขายหรอก
หอยหอยเตง มันเป็นยาพี่
เป็นยานะครับ เป็นยา กินเยอะๆก็เป็นยา อืม
แปดแสนเล็กยางไปยางมาอยู่
สุอันนี้ก็โชคดีเด้อ โชคดีเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวนี้ได้เมียไปเดี๋ยวนี้
ยังครับ
ฮะ
ยังยังยังครับ
ข้าวกล่องเบิดจะม่วงนี่เบียร์เบิดจะม่วง
ประมาณเก้าโมงครึ่งสิบโมงครับ
เก้าโมงครึ่งสิบโมงก็เบิดแล้วบ่
แต่วันวันเสาร์จะประมาณสิบสิบเอ็ดโมงนะ
สิบโมงสิบเอ็ดโมง
วันเสาร์คืนคืนเนี่ย
แล้วได้เงินเดือนกับเขาแล้วเอาเงินเดือนไปแทงบอลหมด สบาย ได้เงินเดือนมาปุ๊บก็แทงบอลลุ้นลุ้นแล้วลุ้นอีก
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเดี๋ยวปุ๊บปั๊บบอกโยสามารถไหวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เออ
ม่วงไปเยอะพี่ยาหมวกไปกองเดียวกองเดียว
โอ้ยไอ้เหี้ยกูก็ตกใจโชคดีหลาย
ฝนมันตกพี่แรงส่งของเขา
ฝนมันตกส่งของ ส่วนไอ้โน่นก็บ้านช่องไม่อยากกลับนะครับ อืม ลูกเอาลูกได้กี่เดือนแล้วเนี่ยศรีปกรณ์
สองปีครับผม
เอาสองปีแล้วเร็วเว้ย
ครับผม
โอ้โหนิ่งด้วยนะ ไม่บอกใครเลยนะ
สองปีแล้ว
บอกไงพี่
มันมึงไม่ค่อยกลับบ้านลูกมึงหรือเปล่าวะ
ผมมาซ้อมมวยหาตังค์ให้ต่อยสักไฟต์ก่อนแล้วผมมีตังค์ผมได้กลับบ้านพี่
บ้านไม่ค่อยอยากกลับนะครับ ผมแต่ดีอย่างหนึ่งครับ อิสลามสามารถมีเมียได้หลายคน อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมไม่ใช่ไหมอันนี้คือเรื่องจริงป่ะ
ผมมีได้สี่คนครับ
สี่คนอย่างต่ำนะ
ใช่แต่คือว่า
ตอนนี้มีสามแล้ว
อ้าวแล้วอย่างนี้ถ้า ถ้าถ้าเป็นผู้หญิงนี่สามารถมีผัวได้หลายคนเหมือนกันไหม
ไม่ครับคนเดียวครับ
อ๋อมีแต่มีแต่ผู้ชายมีได้
ใช่ใช่พี่
เอาเอาเปรียบกันดีกว่า
แต่ตอนนี้มีกี่คนละ
ตอนนี้มึงมีอยู่คนละ
คนเดียวครับ
คนเดียวกับไอ้พงษ์ใช่ไหม
โอ้ย
ได้ข่าวว่าได้น้องแอนคนเดียวกันกับไอ้พงษ์นะครับนะ
บ้า ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเสร็จแล้วบอกไอ้พงษ์ว่าไม่ได้เอา แม่งไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นก็ควายไปแม่งไอ้ไอ้สีมกรบอกว่าฉันได้จูบกันเฉยๆไอ้เหี้ยจูบกล้วยอะไรคอเป็นแดงเต็มคออยู่
ไหนยังไม่มีพี่
ไม่แต่ก่อนแต่ก่อนพูดถึงเรื่องอดีตอดีต
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เก่าๆเปล่าพี่
อืม โอ้แต่แซ่บมือเลยตั้งพันกองมือละพันกองในบ่อเบียร์ใคร
ได้อยู่ครับร่วมเขาสั่งนำ
ใคร ละบ่ของอันผู้นำบ่สั่ง
ครับของเขาสั่งไปแจกไปยัง
อืมมือละพันกองคนนี้ครับขายไรหมองเนาะ
ครับ